เป็นสะพานเชื่อมสู่ความรัก ปรับแต่งความแข็งแกร่งภายในของคุณ ในท่ามกลางความผันผวน เพื่อตอบสนองความผันผวนที่เพิ่มขึ้นของเดือนกุมภาพันธ์ เราถูกเรียกให้เข้าไปข้างในและสำรวจความเข้มแข็งภายในของเราที่เกิดจากความรัก ปีเสือเริ่มในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ สามารถเป็นพันธมิตรของเราได้ พลังเสือจะช่วยให้คุณเป็นสะพานแห่งความรักได้อย่างไร ไม่ว่าจะผันผวนแค่ไหน พลังงานของเสือสามารถยกระดับได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2022 โดยที่ดาวพลูโตจะกลับมาในสหรัฐในเดือนนี้แน่นอน ในขณะที่ดาวพลูโตหมายถึงการตายและการเกิดใหม่ในระดับมหึมา ให้มองหาเหตุการณ์ที่ขยายผลและการพลิกผันที่คาดไม่ถึง สิ่งที่เปิดเผยจะมีผลกระทบส่วนตัวและส่วนรวมในอีกหลายปีข้างหน้า เสือเป็นพันธมิตร เสือเป็นพันธมิตรของเราได้อย่างไร เสือเป็นสัตว์ที่มีพลังเชิงสัญลักษณ์ สัมพันธ์กับความแข็งแกร่งและความสามารถในการแสดงความกล้าหาญในสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกและยุติธรรม ตามประเพณีของหมอผี เสือเป็นครูนำความจริงมาสู่แสงสว่าง และให้พลังงานเพื่อเดินผ่านไฟแห่งความผันผวน และสิ่งแปลกปลอม ยุคนี้เรียกร้องให้เราเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และใช้มันเพื่อการตื่นรู้ของเราเอง และเพื่อให้แสงสว่างแก่สถานการณ์ที่ดูเหมือนยากจะรักษา เราทำสิ่งนี้ด้วยความแข็งแกร่งภายในที่ไร้ขอบเขต ซึ่งเราเรียนรู้ที่จะดึงเอาจากตลอดชีวิตของเรา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ เราไม่ใช่คนใหม่ต่อความท้าทายที่อาศัยอยู่บนระนาบโลกนี้เต็มไปด้วยพวกมัน เรามีประสบการณ์มากกว่าที่จะเรียนรู้และจดจำ 3 วิธีในการใช้พลังงานเสือเพื่อเป็นสะพานแห่งความรัก 1. ปลุกพลังเสือทุกวันเพื่อช่วยให้คุณค้นพบความกล้าหาญในตัวเอง มีความเห็นอกเห็นใจเมื่อคนรอบข้างคุณถูกความกลัวที่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง 2. เรียกเสือในตัวคุณเปิดใจให้คนที่หาความรักในตัวเองไม่เจอ 3. เมื่อคุณรู้สึกอึดอัดหรือติดขัด ให้ขอให้เสือในตัวคุณจุดไฟแห่งแรงบันดาลใจในตัวคุณ ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับขั้นตอนเดียวที่คุณทำได้เพื่อสงบสติอารมณ์ และอยู่กับปัจจุบัน ทำตามขั้นตอนนั้นแม้ว่าจะเป็นการเพียงเดินในธรรมชาติก็ตาม แล้วคุณจะพบแหล่งสะสมความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดในตัวคุณ เพื่อยกระดับตนเองและผู้อื่น